Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
สวัสดีครับ ผม เล่นเป็นคนเก็บขยะนะครับ
Cut cut cut
อ้าวฮัททำไมออมเล็ต
มันไม่สมจริงเลย
คนเก็บขยะจะหล่อไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้
แล้วคนเก็บขยะต้องเป็นยังไงออมเล็ต
ก็นี่ไง
นี่มันถ่านนี่
ต้องให้เวลาเป็นคนเก็บขยะต้องให้ผมยุ่งๆแล้วก็หน้าดำๆ
ก็ไม่หล่อดี
มันไม่ต้องรอ นี่ช่องออมเล็ตนะ
โอ้โหโอเคอ่ะมา พักก่อนนะครับเดี๋ยวแต่งหน้าก่อน ต้องตามใจลูกช่องลูก พอยัง
ยังไม่พอเลย
พอแล้วมั้ง ยัง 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 ยังไม่หยุดอีก พอแล้วพอแล้วเอาเลยไปไปเร็วรีบแสดงเร็ว เดี๋ยวฝนจะตกไปโอเค
นี่แน่ เสร็จ
พอโอเคยังครับ